พระองค์ไม่ไปกับคำพิพากษาที่เกิดขึ้นและไม่ไปยุ่งกับการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและพระองค์ก็ไม่มีพระราชอำนาจในการไปสืบสวนเองด้วยจอมพลป.ท่านเคยบอกว่าขอพระราชทานอภัยโทษไป3ครั้งแต่ในประมวลวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยบอกว่าสามารถขอคำแนะนำในการพระราชทานอภัยโทษให้กับการประหารชีวิตเนี่ย
ครับ
ได้แค่ครั้งเดียว
จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด มูลนิธิสยามรีกอร์เดอร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ฤๅคัฟเวอรี่นะครับโดยผมอาร์ต นันทิชาญคูหาเรืองรองครับ ครับวันนี้เช่นเคยครับต่อเนื่องกันเลยฮะวันนี้อยู่กับคุณโอ๊ตครับสวัสดีครับคุณโอ๊ตครับ
ครับสวัสดีครับคุณ
เราเคยคุยกันแล้ว
ครับ
นะฮะว่าตั้งแต่ยุคอดีตเลยกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีมากรุงรัตนโกสินทร์การเชื่อมโยงเนี่ยในการเมืองการปกครองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยถ้าเราพูดกันตรงๆเนี่ยก็คืออำนาจเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่องค์พระมหากษัตริย์แต่ว่าคุณโอ๊ตให้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วแหละว่าถึงแม้พระองค์จะมีอำนาจแต่พระองค์ก็จะมีคณะลูกขุนมีคณะคนทำงานใช่ไหมฮะที่มาช่วยคิดช่วยทำแล้วก็อย่างเช่นเรื่องของการลงโทษในการประหารชีวิตเนี่ยความจริงพระองค์ไม่ได้เป็นผู้ที่สั่ง
ครับ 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 ครับ
จะต้องมีคนนั้นไปสืบสวนสอบสวน
ถูกต้องครับ
อ๋ออย่างนี้เลยนั่นเชื่อมโยงกันต่อฮะ
ครับ
ตอนนั้นเราหยุดกันอยู่ที่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
ครับก็ทีนี้เนี่ยพอในยุคของรัชกาลที่5ใช่ไหมครับพระองค์ทรงปฏิรูปรัฐให้เป็นรัฐสมัยใหม่นะครับพระราชอำนาจในการอภัยโทษเนี่ยก็มีความสืบเนื่องหรือมีความเปลี่ยนแปลงบางประการด้วยนะครับอันนี้ย้อนกลับไปอธิบายนิดนึงนะครับก็คือว่าในอดีตเนี่ยในยุครัฐจารีตของสยามเนี่ยนะครับก็คือว่าในการบังคับใช้พระราชอำนาจในการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยก่อนที่จะถึง
ครับ
process นั้นเนี่ยมันต้องมี คณะตุลาการคอยพิจารณาความผิดก่อนก็คือไปสอบสวนข้อเท็จจริงมาหลังจากนั้นเนี่ยคณะตุลาการเนี่ยจะส่งให้กับลูกขุนเป็นผู้ชี้ขาดคือเปิดกฎหมายให้เข้ากับข้อเท็จจริงที่คณะตุลาการส่งมาพอชี้ขาดเป็นยังไงปุ๊บก็จะเรียกว่าพระราชทานเรื่องนี้ขึ้นไปให้กับพระมหากษัตริย์เป็นพระองค์ทรงรับทราบหรือให้พระองค์ทรงกำหนดโทษหรือพระราชทานอภัยโทษต่อมานะครับแต่ว่าไอการกระทำทั้งหมดเนี่ยพระองค์ไม่ไปกับคำพิพากษาที่เกิดขึ้นและไม่ไปยุ่งกับการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
พระองค์ทำสองหน้าที่หนึ่งคือการกำหนดบทลงโทษและสองก็คือการพระราชทานอภัยโทษดังนั้นเนี่ยมันเลยเกิดคำที่เรียกว่าศาลเนี่ยกระทำไปในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ก็คือว่าทั้งคณะตุลาการแล้วก็คณะขุนเนี่ยก็คือ
คือ ครับ ครับ
กระทำไปโดยใช้พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์โดยที่พระมหากษัตริย์ไม่มายุ่งเกี่ยวกับการพิพากษาในคดี
ครับ ผมเข้าใจถูกไหมว่าพระองค์นั้นจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการตัดสิน
ถูกต้องครับก็คือว่าความผิดเนี่ยมันมีการระบุไว้ในกฎหมายก็คือในระบุไว้ในพระธรรมศาสตร์พระองค์สามารถพิจารณาในการพระราชทานอภัยโทษได้แต่ว่าในอดีตเนี่ยการพระราชทานอภัยโทษเนี่ย
ครับ
ผู้ที่ต้องคำพิพากษาจะไม่ได้ขอมาเองก็คือว่าจะไม่กล้าขอเพราะตัวเองทำผิดนะฮะแต่ว่า
ครับ ครับ
ผู้ที่จะขอพระราชทานอภัยโทษในอดีตให้เนี่ยก็คือว่า
คือใคร
เป็นผู้ที่พระมหากษัตริย์ทรงมีความเคารพนับถือหรือมีความดีความชอบในแผ่นดินมาก่อนก็จะขอให้ว่าคนนี้ติดคุกมานานแล้วนะก็โอเคปล่อยไปเถอะเขาคงสำนึกผิดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับใช้คนที่มีคุณงามความดีต่อแผ่นดินนะครับที่จะมาขอพระองค์ท่าน
ถูกต้องครับก็ เพราะว่าถือกันว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นหลักประกันในการปล่อยตัวนักโทษคนนั้นออกไปด้วยว่าจะไม่กระทำผิดอีก
ครับ
ประมาณนี้นะครับพอทีนี้เนี่ยในยุครัชกาลที่5เนี่ยพระองค์ก็เรียกว่าทรงปฏิรูปแผ่นดินนะครับก็คือมีกระทรวงยุติธรรมขึ้นมา
ครับ
ซึ่งกระทรวงยุติธรรมอันนี้ก็จะทำหน้าที่ในการกองการพระราชทานอภัยโทษอีกทีนึงก็คือว่าพอมีการทำความผิดใช่ไหมฮะติดคุกไประยะหนึ่งก็จะขอได้แต่ว่าจะเป็นการขอผ่านกระทรวงซึ่งคณะตุลาการหรือคณะลูกขุนเนี่ยก็เปลี่ยนรูปมาในลักษณะของกระทรวงยุติธรรม
ครับ
แล้วก็จะพระราชทานอภัยโทษขอให้กับพระมหากษัตริย์ส่งขึ้นไป
การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจากในอดีตมาจนเป็นการก่อตั้งขึ้นมาเป็นกระทรวงยุติธรรมนี่คือเรียกได้ว่าพระองค์นั้นมองการไกลคือไม่ใช่เพียงแค่การปกครองภายในประเทศแต่ว่าการปกครองภายในประเทศนั้นจะต้องมีความสอดคล้องในพลวัตที่มันเปลี่ยนไปของพลโลกด้วย
ครับ ใช่ครับเวลาเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับก็คือว่าพระราชอำนาจในการพิพากษาลงโทษอะไรเนี้ยก็เปลี่ยนไปตาม
ครับ
modern state ด้วย
หลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนเลยนะครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเราพูดกันจริงๆเนี่ยในยุคของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะเปลี่ยนระบบการปกครองสักนิดนึงคือตอนแรกเนี่ยจะเป็นเวียงวังคังนาใช่ไหมฮะก็จะมาเป็น12กระทรวงด้วยกันนะครับอันนี้เราก็เห็นพัฒนาการต่างๆไปนะครับคราวนี้เนี่ยตอนนี้ก็จะมีคนเนี่ยที่สงสัยผมไม่แน่ใจนะว่าการพัฒนาการจาก
ครับผม
ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพอมาเป็นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วครับมีการพัฒนาต่อยอดกันยังไงฮะ
ครับคือใน เรียกว่ารัชกาลที่6เนี่ยทรงมีการวางระเบียบในการทูลเกล้าขอถวายฎีกาไว้เป็นออกมาเป็นพระราชบัญญัติเลยนะฮะว่า
ครับ
มีระเบียบอย่างไรต้องเขียนอย่างไรต้องปิดตาผนึกจดหมายอะไรอย่างไรนะครับหรือว่าเป็นความลับก็คือเป็น process ในค่อนข้าง modern และในทางกฎหมายนะครับทีนี้เนี่ยแต่ในทางเนื้อหาเนี่ยสมัยรัชกาลที่6เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างจากยุคก่อนๆที่ผ่านมาหน่อยเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่า
ครับ
เหตุการณ์กบฏรศ130นะครับก็คือเป็นเหตุการณ์ที่มีนายทหารกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่พอใจรัชกาลที่6แล้วก็เครือข่ายของพระองค์
ครับ
นายทหารกลุ่มนี้ก็วางแผนกันว่าจะปลงพระชนม์รัชกาลที่6แล้วก็เชิญเจ้านายพระองค์อื่นขึ้นมาเป็นผู้นำในการปกครองและเปลี่ยนระบอบเป็น Republic แทนแต่ทีเนี้ยความตั้งใจเนี่ยหลุดรอดออกไปก็คือว่ามีการทราบข่าวกลุ่มนายทหารนี้ก็ถูกจับแล้วก็ถูกดำเนินคดีนะครับผ่านคณะตุลาการผ่านคณะลูกขุนดำเนินการในศาลปกติเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยมีวิธีการพิจารณาความอาญาแล้วนะครับกลุ่มทหารที่มีส่วนในครั้งนี้มันมีอยู่ประมาณ30กว่าคน
ครับ ครับ ครับ
มีอยู่2คนที่ได้รับโทษประหารชีวิตแล้วก็ที่เหลือเป็นโทษจำคุกที่ลดหลั่นกันไป20ปีมั่ง30ปี10ปีอะไรมั่งนะครับทีนี้พอติดไประดับหนึ่งปุ๊บ ก็มีการขอพระราชทานอภัยโทษให้การขอพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้เกิดขึ้นเขาเรียกว่าในช่วงที่เป็นการพระราชทานอภัยโทษโดยทั่วไป
ครับ
ก็คือว่าเราแบ่งเป็น2กรณีนะฮะก็คือ1เป็นการพระราชทานอภัยโทษโดยทั่วไปและ2เป็นการพระราชทานอภัยโทษโดยเฉพาะราย โดยทั่วไปเนี่ยก็คือว่าในวโรกาสสำคัญต่างๆจะเกิดการพระราชทานอภัยโทษให้อันที่2ก็คือเป็นเฉพาะรายเฉพาะรายก็คือการส่งฎีกาทีนี้กบฏรศ130เนี่ยพระองค์พระราชทานอภัยโทษให้คนที่ได้รับโทษประหารชีวิตเนี่ยก็ลดเหลือจำคุกตลอดชีวิตแล้วคนที่ติด30ปี20ปีก็ลดหลั่นลงไปนะครับก็คือเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแม้แต่การคิดกบฏเนี่ยพระมหากษัตริย์ก็ทรงมีพระราชอำนาจในการลดโทษให้ครับ
ครับ อ๋อ ก็ลด ครับก็ยังตอกย้ำอยู่ดีฮะว่าไม่ว่าจะเป็นบทลงโทษต่างๆอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยอาจจะมีส่วนในการที่กำหนดบทลงโทษเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยถือว่าพระราชอำนาจเนี่ยอยู่ที่พระองค์โดยตรงนะครับแต่ว่าการที่เข้ามาสู่กระบวนการความยุติธรรมแล้วเนี่ยก็จะมีการแต่งตั้งคณะที่มาพิจารณาให้เกิดความยุติธรรมกับทุกๆฝ่ายจริงๆแบบนี้ก็เป็นพัฒนาการต่างๆครับกับเรื่องนี้ตอนนี้เองในยุคปัจจุบันนะครับเรามีเรื่องที่ต้องบอกว่ามี2เหตุการณ์ด้วยกันเหตุการณ์ในอดีตนะครับครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8เสด็จสวรรคตนะครับกับอีกหนึ่งครั้งก็คือนี่เลยฮะตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยนะครับการพระราชทานอภัยโทษให้กับคุณทักษิณชินวัตรนะครับมันก็จะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเสียงซุบซิบอย่างมากมายเลยฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันครับ
ครับ ครับ
มูลนิธิสยามรีกอเดอร์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมบริจาคเพื่อสานต่อโครงการต่างๆของเราในการนำเสนอข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์เผยแพร่งานวิชาการส่งเสริมงานวิจัยจัดงานเสวนาทางวิชาการค่ายเยาวชน รวมถึงโครงการเก็บเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่ถูกเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุของประเทศต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้มีงานวิชาการที่บิดเบือนด้วยเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายความสามัคคีร่วมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สังคมด้วยความจริงความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเพื่อให้เยาวชนและประชาชนมีความรักและภาคภูมิใจในชาติของเราสามารถร่วมบริจาคได้ที่มูลนิธิสยามรีกอเดอร์ธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 039-8-04589-8 จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดมูลนิธิสยามรีกอเดอร์
จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด มูลนิธิสยามรีกอเดอร์
ครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราพอจะเข้าใจภาพแล้วนะครับว่าพระราชอำนาจขององค์พระมหากษัตริย์ในอดีตนั้นสืบเนื่องกันต่อมามีหลักการในการพัฒนาเปลี่ยนแปลงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 จะมีอยู่ 2 ประเด็นนะฮะที่ ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแล้วก็ทำให้คนเนี่ยพูดลือกันไป ส่งผลต่อพระเกียรติยศขององค์พระมหากษัตริย์สองพระองค์ด้วยกันนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์การฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษนักโทษในกรณีการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8นะครับที่มีการยื่นฎีกาขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยเรื่องนี้ข้อมูลเป็นอย่างไรครับ
เราอาจจะเริ่มแบบนี้ก่อนนะครับก็คือว่าทั้ง3จำเลยเนี่ยถูกศาลฎีกาตัดสินว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในกรณีสวรรคตของรัชกาลที่ 8พอโทษ
ครับ
ประหารชีวิตเนี่ยนะพอมันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่ามันมีข้อกำหนดว่าจะต้องขอฎีกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าพระองค์จะพระราชทานอภัยโทษหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าทีเนี้ยในโปรเซสของการฎีกาเนี่ย
ครับ
พระองค์ไม่ได้ตัดสินโดยเดี่ยวๆก็คือว่าจะมีเรียกว่าคณะรัฐมนตรีลงความเห็นกันก่อนว่าจะเอาอย่างไรแล้วก็ค่อยส่งฎีกาขึ้นไปหาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทีนี้เนี่ย
ครับ
จอมพลป.เคยให้สัมภาษณ์กับคุณอนันต์พิบูลสงครามไว้ครั้งหนึ่งซึ่งเป็นลูกชายของท่านนะครับท่านบอกว่าท่านพยายามที่จะขอฎีกาพระราชทานอภัยโทษเนี่ย3 ครั้ง
ครับ
ขึ้นไปหาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึง3 ครั้งแล้วก็มีอีกหลายๆสื่อนะครับที่ลงข่าวในปัจจุบันนะฮะในยุคปัจจุบันว่าเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยทรงยกฎีกามั่งหรือว่าทรงมีเรียกว่าไม่มีความเมตตาต่อ 3จำเลยทั้งที่เป็นแพะอะไรแบบนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยคือในขณะนั้นเนี่ยจอมพลป.เนี่ยแกเป็นเรียกว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยอยู่ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเวลานักโทษได้รับโทษอะไรมาเนี่ยจะขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยต้องส่งผ่านกระทรวงมหาดไทยขึ้นไป
ครับ ครับ ครับ
แล้วดังนั้นพอจอมพลป.รับเรื่องมาปุ๊บเพราะว่า3คนนี้ส่งเรื่องไปใช่ไหมฮะจอมพลป.รับเรื่องเข้ามาก็ส่งเรื่องต่อไปที่คณะรัฐมนตรีซึ่งในคณะรัฐมนตรีเนี่ยลงมติกันว่าจะไม่ขอพระราชทานอภัยโทษให้เพราะว่าเป็นความผิดต่อแผ่นดินเป็นความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์แล้วก็ลงความเห็นเสร็จแล้วก็ถวายฎีกาขึ้นให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวความหนักหนาก็คือข้อคำนึงหรือว่าเป็น
ครับ สันนิษฐาน
ข้อดิเลมม่าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะต้องเผชิญนะครับก็คือว่าทั้ง3คนนี้เขียนฎีกาไปเนี่ยในเนื้อหาฎีกาฉบับนั้นเนี่ยไม่มีการระบุว่า
ครับ
ไม่ได้รับความไม่เป็นธรรมอย่างไร
ครับ
ก็คือว่าเป็นการเขียนโดยกว้างๆหรือว่าเป็นการเขียนโดยลอยๆรวมๆขึ้นมาว่ามีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ทำงานถวายต่อพระมหากษัตริย์มาอย่างยาวนานดังนั้นเนี่ยพวกเขาสมควรที่จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษ
ครับ
ซึ่งถ้าสมมุติว่า เราเรียกว่าอาจจะอนุญาตก้าวล่วงสักนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าเราลองนึกภาพว่าตัวเองเป็นผู้ปกครองเป็นประมุข
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามีฎีกาขึ้นมาแบบนี้ว่าเราจงรักภักดีมาตลอดเราควรได้รับการอภัยโทษโดยที่ไม่ได้มีการระบุว่า ไม่ยุติธรรมอย่างไร
ครับ
ในกระบวนการศาลที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะลำบากใจนิดหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีฐานในการตัดสินใจว่าเราควรลดโทษจากการประหารชีวิตเหลือเป็นการจำคุกตลอดชีวิต
ความดีไม่สามารถทดแทนความผิดได้ต้องบอกว่าในการกระทำความผิดนั้นเกิดเหตุอะไร
ถูกต้องครับ
แบบนี้มากกว่า
ถูกต้องครับ
ครับ
ทีนี้นะครับในประมวลวิธีพิจารณาความอาญาในขณะนั้นนะฮะมีกำหนดไปว่าโทษประหารชีวิตเนี่ยมีระยะเวลา60วันก่อนที่จะดำเนินการประหารชีวิตก็คือว่าในช่วง60วันนี้
ครับ
คนที่โดนพิพากษาไปเนี่ยสามารถยื่นฎีกาได้ก็คือยื่นฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ว่าให้พระราชทานอภัยลดโทษให้ก็คือว่าจากประหารชีวิตให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตนะครับแต่ทีนี้เนี่ย
ครับ
เท่าที่ผมคุยดูนะฮะก็คือว่าไม่พบว่าพระองค์เคยมีพระบรมราชวินิจฉัยลงมาหมายความว่าอะไรมีความเป็นไปได้ว่าฎีกาฉบับทั้ง3คนนี้เป็นการยกอัตโนมัติ
ครับ
ใน60วันการยกฎีกาโดยอัตโนมัติเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่พระองค์อยากตั้งใจนักหนึ่งนอกจากเรื่องคณะรัฐมนตรีที่ลงความเห็น
ครับ
กันแทบจะเป็นเอกฉันท์แล้วเนี่ยว่าไม่ควรขอพระราชทานอภัยโทษให้เพราะว่าเป็นความผิดต่อแผ่นดินเป็นความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยอีกประการหนึ่งก็คือว่าอย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือว่า
ครับ
มันมีความดิเลมม่าอยู่ก็คือว่าทั้ง3คนนี้ขอขึ้นมาโดยไม่ได้ระบุว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างไร
อย่างไร
ดังนั้นเนี่ย และพระองค์ก็ไม่มีพระราชอำนาจในการไปสืบสวนเองด้วย
ครับ
ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรพระองค์ไม่สามารถทำได้ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ทำก็คือ 1. พระองค์ทำตามมติคณะรัฐมนตรีว่าจะไม่ขอให้และ
ครับ
2. พระองค์ยึดตามคำพิพากษาที่ถูกต้องตามกฎหมายของศาลฎีกา
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยฐานทั้งสองอันนี้มันมีน้ำหนักมากกว่าฎีกาของทั้ง3คนที่เรียกว่าอาจจะไม่มีหลักฐานหรือมีประเด็นใดที่ ทำให้พระองค์เห็นว่าควรได้รับการพระราชทานอภัยโทษแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมขอย้อนกลับไปอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่จอมพลป.ท่านเคยบอกว่าขอพระราชทานอภัยโทษไป3ครั้งแต่ทีเนี้ยมันมีความขัดแย้งอยู่ก็คือว่าในประมวลวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยบอกว่าสามารถขอคำแนะนำในการพระราชทานอภัยโทษให้กับการประหารชีวิตเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ได้แค่ครั้งเดียวก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามีการยกฎีกาก็คือไปประหารชีวิตแต่ว่าถ้าพระองค์มีพระราชวินิจฉัยมาว่าให้ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตก็เหลือเพียงจำคุกตลอดชีวิตดังนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าสิ่งที่จอมพลป.พูดว่าขอพระราชทานอภัยโทษ3ครั้งเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหรืออย่างน้อยเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับในทางวิธีพิจารณาความอาญาต้องครับ
ให้เข้าใจครับว่าเรื่องราวที่คุณโอ๊ตพูดมาในกรณีนี้นะครับเราเห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่าองค์พระมหากษัตริย์ซึ่งอยู่ในสถานะนะครับของประมุขแห่งการเมืองการปกครองเนี่ยพระองค์จะไม่มีเรื่องราวของการที่จะเข้ามาแทรกแซงการตัดสินใดๆทั้งปวงแต่ว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการที่จะทำงานแล้วก็ทูลเกล้านำเสนอไป
ถูกต้องครับ
และพระองค์ก็ใช้พระราชอำนาจในส่วนของการลงพระปรมาภิไธยเพียงเท่านั้นเองอันนี้ก็ชัดเจนนะ
ต้องครับ
คราวนี้มาเรื่องราวในปัจจุบันนี้พูดคุยกันเยอะเหลือเกินฮะกับกรณีของการพระราชทานอภัยโทษลดโทษให้กับนายทักษิณชินวัตรเราก็เอามาเชื่อมโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยครับจริงเท็จเป็นยังไงครับ
ครับก็กรณีของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยนะในการพิจารณาลงโทษหรือในการพระราชทานลดโทษเนี่ยนะครับก็คือมันมีการปฏิบัติตามประมวลพิจารณาความอาญามันมีการปฏิบัติตามกฎกระทรวงต่างๆมันมีการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติที่ออกมาดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยกฎหมาย3แหล่งเนี่ยคือแหล่งที่เอามาพิจารณาร่วมกันว่านักโทษแบบไหนควรได้รับการอภัยโทษนะครับทีนี้คุณทักษิณเนี่ยพอมาถึงประเทศไทยใช่ไหมก็เดินหน้าเข้าสู่ศาลรับการคำพิพากษาซึ่งศาลตัดสินเรียบร้อย3 คดีรับโทษรวมกัน8ปีนะครับแต่ทีนี้คุณทักษิณกลับเข้ามาเนี่ยก็รับโทษไป10วันแล้วก็เหลืออีกประมาณ7ปี12เดือน20วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ด้วยความที่คุณทักษิณเนี่ยอายุเยอะ
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยมันก็เข้าเกณฑ์
เขาจะมีเกณฑ์อีก
ใช่ครับก็คือว่าพออายุเยอะเนี่ยก็สามารถขอพระราชทานอภัยโทษได้ซึ่ง
ครับ
ในขณะนั้นเนี่ยคุณทักษิณต้องขอผ่านกระทรวงยุติธรรมโดยที่ท่านอาจารย์วิษณุเครืองามแกเป็นรัฐมนตรีรักษาการกระทรวงยุติธรรมอยู่ในขณะนั้นท่านวิษณุก็ส่งเข้าคณะรัฐมนตรี
ครับ
คณะรัฐมนตรีว่ากันยังไงก็เราก็เห็นเป็นปรากฏออกมาในราชกิจจานุเบกษาที่ว่าด้วยเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษคุณทักษิณให้เหลือ1ปี
ครับ ครับ
โดยที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการนั่นหมายความว่าในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีคุยกันเองว่าจะขอให้ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นเนื้อหาฎีกาของคุณทักษิณว่าคุณทักษิณเขียนฎีกาไปอย่างไรนะฮะแต่ว่าเราอาจจะอนุมานได้จากเนื้อหาที่ปรากฏในเนื้อหาการพระราชทานอภัยลดโทษให้ก็คือว่ามีการยอมรับผิดแล้วก็มีการระบุว่าตนผิดอย่างไรตนผิดแบบนี้จริงแต่ตนก็เคยทำความดีความชอบมาแล้วก็ขอลดโทษให้
ครับ ครับ
โดยพิจารณารวมกับอายุของคุณทักษิณแล้วก็สภาวะต่างๆ
ก็คือเอาจริงๆเนี่ยโดยหลักฐานโดยกฎกติกาต่างๆที่มีอยู่นะครับแล้วก็โดยอำนาจหน้าที่อย่างสมบูรณ์ของคณะรัฐมนตรีนี่คือเรื่องจริงครับที่เราต้องพูดกันแบบนี้ฮะให้เราได้เข้าใจนะครับเสียงลือเสียงเล่าอ้างต่างๆครับบางทีเนี่ยมันคือข้อเท็จคือข้อไม่จริงฮะแต่ข้อเท็จจริงก็คืออำนาจหน้าที่ที่ทั้ง3ฝ่ายฮะเป็นผู้ที่บริหารจัดการบ้านเมืองของเรา โดยมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขขอบคุณคุณโอ๊ตมากเลยฮะที่ได้มาเคลียร์นะครับเรื่องนี้สำคัญมากขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณอาร์ตครับ
ครับคุณผู้ชมครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายฮะที่ในสังคมไทยเราไม่ว่าจะเป็นอดีตนะครับจวบจนปัจจุบันนี้ยังลือกันเยอะฮะยังพูดคุยบนพื้นฐานข้อมูลบางทีสนุกปากกันครับแต่สร้างความเสียหายเพราะว่าสิ่งที่สนุกปากนั้นถือได้ว่าเป็น fake news เป็นข้อมูลที่ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็เอามาพูดคุยกันรายการของเราครับจะนำข้อเท็จจริงมาเปิดเผยโดยยืนยันจากหลักฐานเชิงประจักษ์ครับซึ่งก็จะมีเรื่องราวอย่างนักวิชาการนะครับค้นหาจากเอกสารต่างๆจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตจริงๆแล้วมีการบันทึกไว้รวมไปถึงหลักฐานเชิงประจักษ์ครับก็ถือได้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่มาช่วยกันกู้คืนครับในสิ่งที่ถูกต้องสู่สังคมไทยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและคุณโอ๊ตต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่าน